สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า ประวัติวันวาเลนไทน์ฉบับย่อ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีคือวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์ที่คู่รักทั่วโลกกำลังรอคอยที่จะมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่คู่รัก แต่ใครจะรู้บ้างว่าที่ไปที่มาของวันนี้คืออะไร วันนี้ทางช่อง Wisdom Variety จะมาขอเล่าประวัติของวันวาเลนไทน์เพื่อนๆฟังนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วันวาเลนไทน์คือวันที่ระลึกถึงนักบุญเซนต์วาเลนไทน์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาความรักและความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์อย่างแท้จริง แต่สุดท้ายเขาต้องจบชีวิตลงด้วยการรับโทษประหารในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คศสองเจ็ดศูนย์ หรือเมื่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ปีล่วงเลยมาแล้ว ซึ่งเป็นยุคสมัยของจักรวรรดิโรมัน ที่ศาสนาคริสต์ยังไม่เป็นที่ยอมรับ ซ้ำร้ายภายใต้การปกครองของกษัตริย์คลอดิอุสที่สอง ผู้ออกกฎหมายบีบบังคับให้ประชาชนเลิกนับถือและห้ามให้มีการแต่งงานของพวกคริสเตียนเกิดขึ้น แต่ยังคงมีผู้นำคริสเตียนคนหนึ่งชื่อ วาเลนตินัส หรือที่ได้รับยกย่องว่าเป็นเซนต์วาเลนไทน์ ในภายหลังคอยลักลอบแอบจัดงานแต่งงานให้คู่รักคริสเตียน จนถูกจับขังและรับโทษทรมานแสนสาหัสอยู่ในคุก ในขณะที่ถูกคุมขังนั้นเขาก็พบรักกับสาวตาบอด ซึ่งเธอก็เป็นลูกสาวของผู้คุมในคุกนั่นเอง ด้วยความรักและคำอธิษฐานของเขา พระเจ้าได้โปรดให้ตาของสาวคนรักหายเป็นปกติ เมื่อความนี้ล่วงรู้ถึงหูกษัตริย์คลอดิอุสที่สอง พระองค์จึงสั่งลงโทษวาเลนตินัสด้วยการโบยและนำไปประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะ ในคืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะถูกนำไปประหารนั้น ได้เขียนจดหมายสั้นๆเป็นการอำลาส่งไปให้หญิงคนรักของเขา โดยลงท้ายว่า จากวาเลนไทน์ของเธอ ต่อมาเมื่อคนทั่วไปทราบเรื่องราวจึงเกิดความประทับใจในความรักของเขา ยึดถือเอาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันแห่งความรัก หรือก็คือเซนต์วาเลนไทน์เดย์หรือวาเลนไทน์เดย์นั่นเอง และความนิยมได้แพร่ไปสู่ทั่วยุโรปอเมริการวมถึงเอเชียด้วย ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนประวัติวันวาเลนไทน์อย่างย่อ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราได้นะครับ ก่อนที่จากกันไปอยากให้เพื่อนช่วยคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ